สวัสดีครับผม มาพบกับผมครับช่องไฟเตอร์บ้านนานะครับผมก็ วันนี้จะมายังไงอะ จะมารีวิวเอ่อ deck ของของใหม่นะครับของ วี บี ที หนึ่งสาม นะครับผมก็ ก็ไม่ได้มารีวิวแบบ ว่าในกล่องมีอะไรนะผมจะมารีวิวแบบเป็น deck เลยนะครับซึ่ง คลิปเนี่ยจะรีวิวของ deck อ่าอะไรนะ Genesis นะครับผมซึ่งถามว่าทำไมต้อง Genesis ก่อนเพราะว่า ของ Genesis เนี่ยมัน ในชุดเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เป็น deck เต็มนะมันเป็นแบบ deck เสริมเฉยๆนะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะว่า deck เนี่ยจัดอะไรมั่ง และเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีแนะนำว่าให้ซื้อชุดไหนมั่งนะ ก็มาเริ่มจากเกรดศูนย์กันเลย เกรดศูนย์ก็เตอเอ่อ อะไรนะตัวเริ่มนะครับผมก็ พานแห่งสายลมใหม่นะครับผมก็ มีใบเดียวแหละตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ย มันมันก็น่าจะมีตัวอื่นด้วยแหละแต่ว่าตัวนี้ดีกว่านะ ก็ ตัวเริ่มหนึ่งแล้วก็ ฮิวสี่ คี เอ่อ คีแปดแล้วก็ ดรอสี่ดอดอพีจีสองแล้วก็ดอธรรมดาสองนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงใส่ดอพีจีสอง เพราะว่าผมมีแค่สองใบนะครับ <laughs> แต่เอาแต่ตามหลักจริงๆอ่ะผมอ่ะจะเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว เพื่อแบบ ยังไงอ่ะกันแบบพวกเด็กที่แบบว่าห้ามเอาเกรดศูนย์กัน ห้ามเอาเกรดหนึ่งกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบ เราเจอเด็กที่แบบว่าห้ามเอาเกรดศูนย์กันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใส่ดอ พี จี สองแล้วก็ แล้วก็ พี จี เกรดที่มันเป็นเกรดหนึ่งครับ แล้วก็จะเอา เอายังไงเอาเอาเกรดหนึ่งมากันได้นะไม่อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้าถ้านี่เป็น พี จี แล้ว มันห้ามเอาเกรด กันเนี่ยถ้าเป็น พี จี เอาเอาเอากันได้เอากันได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่สำหรับสำหรับผมนะคือมันน่าจะเอากันไม่ได้ นะครับผม แล้วก็ตามนั้นครับ ใส่ตามนี้เลยนะ เอ่อแล้วก็ไปเริ่มเกรดหนึ่งกันเลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปผมมาบอกนะว่าต้องซื้อชุดอันไหนมั่งแบบไม่ต้อง ซื้อเยอะครับซื้อนิดเดียวก็พอ มาเริ่มเกรดหนึ่งเลยเกรดหนึ่งก็คือตัวนี้นะ เอ่ออะไรเนี่ย ดี เค แห่งทางเที่ยงตรงนะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัว หาเอ่ออะไรนะ skill มันบอกว่า auto van rear เมื่อลงสนามนำการ์ดบนมือคุณเข้าสู่ soul หนึ่งใบ ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงผู้ แสดงคนเอ่ออะไรนะที่มันเป็นแบบเผ่าอะ เผ่าเอ่อผู้ขับขานดารานะ จากในนั้นไม่เกินสองใบและนำขึ้นมือ คือคือเราหาที่มันเป็นแบบเอาง่ายคือหาไอ้ตัวเนี้ย หาที่มันมีเนี่ยขับขานแดนดาราเนี่ย สองใบสองใบ สองไม่เกินสองใบนะคือก็คือเอาง่ายคือถ้าเจอสองใบก็เอาสองสองใบนะถ้าเจอหนึ่งใบก็เอาหนึ่งใบเนี่ยแต่ skill มันมีต่อจากจากนี้นะมามาบอกว่า ถ้าแสดงการ์ดสองใบ ได้รับหนึ่ง imaginary gift ก็คือถ้าเราได้สองใบนะ เราก็แสดงแล้วก็ได้ gift มาหนึ่งลงช่องช่อง van นะช่อง van เท่านั้นนะ ก็ใส่มาสี่เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ไอตัวเนี้ย เอ่อ เมื่อลงสนามเนี่ยจะได้ soul charge นะ เอ้ย เออน่าจะเขาเรียกว่าอะไร soul charge counter charge เออนั่นแหละนะก็ ก็คือเอาง่ายเลย พูดง่ายๆคือก็เอาการ์ดจาก deck ของเราอะบนสุดอะมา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 ใต้กอง นะครับผมก็ อธิบายง่ายๆเลยนะ <laughs> นะครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเพิ่งเข้าวงการเนาะเออแล้วก็มาใบ อ่าต่อตัวต่อไปนะอันเนี้ยอะไรนะ จอมเวทผู้เติบโตช้า พลันพะพลันเม็ดนะ พลันเม็ดนะ หรืออะไรนะ ก็ซึ่งใส่ใบนี้มาเพราะว่ามันมันเล่นคู่กับใบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมันเล่นคู่กับใบนี้นะครับเพราะว่าความสามารถมันก็คือ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้บูทให้จอมเวทรุ่งอรุณแอสวานแอสวา แล้วก็ soul blast หนึ่ง เอ่อถ้าเรา boost ให้ตัวเนี้ย เอาง่ายเลยเดี๋ยวผมผมพูดให้ง่ายเลยถ้าเรา boost ให้ตัวเนี้ยปุ๊บ เรา soul charge หนึ่ง soul charge ก็คือคือเอาการ์ดจาก ใต้กองไอ้ใต้ van อะออกหนึ่งใบ เนาะ ออกหนึ่งใบแล้วเราก็เราก็จะได้จั่วหนึ่งนะ เออ ก็ใส่มาสองใบนะเพราะว่า จากที่ผมได้ลองเล่นก็คือมัน โอกาสได้เล่นแบบ สี่สิบอะสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะเออ นะครับแล้วก็ ชิว ชิวอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใส่มาอย่างนี้ผมใส่มาอย่างนี้นะเพื่อแบบกันแบบว่า เอ่อกันแบบว่า deck ที่มันแบบห้ามเอาเกรดศูนย์กันห้ามเอาเกรดหนึ่งกันอะไรเงี้ย ซึ่ง อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าถ้าถ้าเป็นต่อให้เป็นเนี่ยเป็นชิวอะแต่ถ้ามันบอกว่าห้ามเอาเกรดเนี่ยมันก็เอาป้องกันไม่ได้นะ ผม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 มั่นใจเลยนะ เพราะว่ามันบอกอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นแบบ protect อะไรเงี้ย protect สมมติสมมุติว่ามันห้ามเอาเกรดหนึ่งกันแต่เรามีเกรดหนึ่งที่เป็นชิวนะแต่เราสามารถเอาเกรดศูนย์ที่เป็นชิวกันได้แล้วก็ถ้าเป็น deck protect ก็สามารถเอากันได้นะครับ ก็มี เกรดหนึ่งเท่านี้ เอ่อไหนวะ โอเคต่อไปเกรดสองเนาะ เกรดสองอือหือไอ้นี่ สุดยอด นี่ครับ อันนี้คือแบบ โอ้โห ประมาณแบบว่าเล่นได้แบบยาวอ่ะผมสำหรับผมนะ อ่า โพ โพเมเทอุสแห่งเพลิงระบำนะ คือการ์ดใบเนี้ยความสามารถมัน auto auto van rear นะ เมื่อลงสนามดูการ์ด สองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำหนึ่งใบเข้า soul และ นำหนึ่งใบ หนึ่งและนำหนึ่งใบไปบนกองการ์ด ของเรานะก็คือ สมมติว่าเราจั่วมาสองใช่ไหมจั่วจั่วมาสองปุ๊บอันนี้เราจะเลือกว่าเอาไหนเข้า soul เอาไหนไว้บนกองสมมติว่าผมเอาอันเนี้ยเข้า soul ปุ๊บแล้วอันเนี้ยไว้บนกอง ก็คืออย่างเงี้ยเลยแล้ว คือทำไมถามว่าการ์ดใบนี้มันเล่นได้นานนะสำหรับผมนะเพราะว่า คือมันแบบทำนายอะทำนายการ์ดอะประมาณแบบเหมือน Oracle อะประมาณนั้น <laughs> คือแบบเปิดสองใบใช่ไหมสมมติว่าเราเปิดสองใบเราเจอเอ้าเราเจอดอหนึ่งแล้วก็การ์ดใบนี้หนึ่งนะ คือคิดไม่ยากเราอันนี้เข้า soul แล้วอันนี้ไว้บนกอง แค่นั้นเอง คือมันมันสนุกตรงนี้แหละครับไอการ์ดใบเนี้ยแล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง เอ่อเมื่อ unit เมื่อ unit นี้เอ่อ auto rear ช่อง rear เท่านั้นนะ auto rear เมื่อ unit เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้ และ vanguard ของคุณหนึ่งใบได้รับพลัง ห้าพัน บวกก็คือ ถ้า unit ถ้าอันนี้อันนี้เกรดอันนี้ van เกรดสามใช่ไหม อันนี้ ถ้ามันโจมตีแล้ว van เป็นเกรด van ฝั่งเขาเป็นเกรดสาม ถ้า van ฝั่งเขาเป็นเกรดสามนะ มันถึงจะใช้ได้นะ มันก็จะบอกว่าเออจะบวกฮะไอตัวมันแล้ว vanguard จะได้ห้าพันนะก็คืออันนี้ก็จะได้ห้าพันอันนี้ก็จะได้ห้าพันนะก็ก็ดีอ่ะคือดีเลยแหละสำหรับผมอ่ะ นะ ก็ใส่มาสี่เลยนะครับตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปก็ไอ้นี่เลย ตัวที่บอกเมื่อกี้เลย จอมเวท รุ่งอรุณแอสบา นะครับอ่าความสามารถมัน auto rear ช่อง rear นะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ด้วยจอมเวทผู้เติบโตช้า พลัสเมดไอพันเมสเพชร พันเมต นะก็ไอตัวเมื่อกี้แหละตัวที่บอกไปนะครับ ไอเกรดหนึ่งแล้วก็ ถ้ามันถูก boost ด้วยเดี๋ยวเอาง่ายเลยเดี๋ยวอธิบายง่ายเลยนะ แบบหนึ่งนะครับ อธิบายง่ายเลยถ้า ถ้า unit นี้ boost ถ้า unit นี้โจมตีแล้วอันนี้มัน boost ให้นะ ความสามารถมันคือ เมื่อยูเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้เนี่ย เมื่อ unit นี้ boost ให้ เอามันเข้า soul และได้หนึ่งและก็คือได้หนึ่ง gift นะ หนึ่ง gift เอาไปช่อง van นะครับผม ก็คือ ก็อย่างที่ว่ามันเล่นได้ จากที่เล่นมาก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เล่นนะ แต่ก็ดีอ่ะ เพราะว่า เพราะมันดีไง แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นี่เลย หลังกล่องเรา ได้มาสองใบก็คือต้องต้องใส่มาเล่นแล้วนะ อะไรนะ เอ่อไฟโน เมนัสแห่งลูกดาว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไฟโนเมนัส แห่งกลุ่มดาวนะ ความสามารถ auto van rear เมื่อ unit นี้โจมตี unit นี้ได้รับ ห้าพัน จนจบ turn ตาม จำนวน force marker บน circle ของคุณ โอ้โห ก็คือ ก็คือ deck เนี่ย สำหรับผมนะ force หนึ่งอ่ะ force หนึ่งเท่านั้นนะ force หนึ่งเท่านั้นนะ force หนึ่งเนี่ย ไม่ต้องเอาลงช่อง rear หรอกนะ เอาลงแต่ช่อง van นะอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าความสามารถของไอ้เนี่ย เนี่ย ความสามารถของไอ้เจ้าตัวเนี้ย จริงๆ ถึง แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งด้วยคือ van มันก็จะพลังเยอะ อ่า นะครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเอ่อ ความสามารถที่แบบว่าใช้ได้ในใน turn เราแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน turn นะ เอ่อ ในช่อง rear ถ้าคุณมี force marker สามใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งก็ หาของหาของจากใน deck นะ ก็เกรดสองก็มีแค่นี้ครับ ใส่น้อยนะ เนี่ย เกรดสองใส่น้อยแต่เกรดสามเนี่ย เบิ้ม มา มา นี่แหละ กลายเป็นตัวหลักเลย <laughs> นะครับ ตอนแรก ตอนแรกไอเนี่ย อะไรนะ มังกรสวรรค์ กัปปนาต แอสไทออสดากอนนะ ตอนแรกเล่นเป็นตัวหลักนะ แต่พอไอ้นี่เข้ามาคือกลายเป็นตัวหลักเลยนะครับ เอ่อ อะไรนะ เทพสวรรค์ ไอเทพแสงสวรรค์ต้นกำเนิดยูเรนัสนะ ก็คือเอาง่ายเป็นยูเรนัสร่างสอง <laughs> นะครับ เอ่อ ความสามารถ con van ถ้าบน van ของคุณมี force marker สามใบหรือมากกว่า soul blast หนึ่งใบ หรือ มากกว่าที่มีผลรวมเป็นเกรดห้า เอ้ย หรือมากกว่าที่มีผลรวมเป็นเกรดห้าหรือมากกว่า อันนี้ผมก็ตอนแรกผมก็ยังงงๆนะ แต่พอแต่น่าจะสรุปจากความได้ อ่า ยังไงวะ ผมจะสรุปจากความแบบว่าอะไรนะ อืม soul หนึ่งเหรอ soul หนึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผม ใครรู้ก็บอกด้วยนะ คือ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเอาเกรดอะเกรดจากใน soul อะ กี่ใบก็ได้ แต่ให้มันแต่ต้องให้มันครบ ให้มันรวมๆเป็นเกรดห้านะ ถึงมันจะ เปิดแถวหลังได้นะ เปิดแถวหลังไอเปิดแดนดาราเออ แต่ว่ามันมันเปิดได้ชั่วคราวนะไอเนี้ย สำหรับผมไม่ไม่รู้อะผมรู้สึกว่ามันเปิดได้ชั่วคราวนะเพราะว่ามันบอกว่า และ rear แถวหลัง ช่องกลางของคุณจะกลายเป็นแดนดาราจนจบ turn คือคำว่าจนจบ turn เนี่ย มันน่าจะอยู่ได้แค่ turn ของไอเนี่ย turn turn ที่มันแบบ turn turn ที่มันใช้ความสามารถข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ย ดูดูไอ้นี่นะ เนี่ยมันบอกว่าอะไรนะ ถ้า van ของคุณมี Force Marker ห้าใบหรือมากกว่า แถวหลัง ไอแถวหลังช่อง กลางของคุณจะเป็นแดจะเป็นจะกลายเป็นแดนดารา คือมันบอกว่าจะกลายเป็นแดนดารา แต่มันไม่ได้ว่าจนจบ turn นะครับ ซึ่งก็ ก็อันนี้ก็เป็นตัวหลักอยู่ดีนะ เพราะว่าไอ ความสามารถที่สองมันคือ auto van ใช้ได้ turn เดียวนะ ไอไม่ใช่ไม่ใช่ turn เดียว ใช้ได้ครั้งเดียวใน turn นะ คือความสามารถมันเมื่อจบ turn ไอเมื่อจบการต่อสู้ที่เทพดารา ก็คือวาคิเอ่อไวคิลิออนนั่นแหละครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ เทพดารา ของคุณโจมตี rest ผู้ขับขานแดนดาราของคุณสองใบ และ stand เทพ ดาราของคุณ หนึ่งใบ และ unit นั้น ได้ลบห้าจนจบ turn นะ ก็เอาง่ายๆเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ ก็คือ อ่า สมมุติว่ามี อันเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็ วาเคลิออนก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเอ่อเนี่ย ซึ่งถ้าวาวาเคลิออนตีปุ๊บ คือ ถ้าถ้าวาเคลิออนตีปุ๊บ ความสามารถก็จะใช้ใช้งานได้ แต่ถ้าอันนี้เอาง่ายๆคือถ้าอันเนี้ยมันมันจะอยู่ในสภาพที่ตีแล้วหรืออยู่ในสภาพที่ตั้งแล้ว มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ความสามารถ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะครับ ก็ คือถ้าวาคอนวาเคลิออนโจมตีปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่เทพเทพดาราโจมตี rest เนี่ย rest ไอสองตัวเนี้ย ไอสองตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าให้เอาไว้ยืนหลังนะ แล้วก็ไอข้างบนเนี่ยจะเป็นไอเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย วางอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยวางอย่างนี้ก็ได้ คือคือมันไม่ได้บอกไงว่า ต้องอยู่แถวแถวบนหรือมันมันมันไม่ได้บอกว่าต้องอยู่ แถวแถวบนนะครับ มันมันไม่ได้บอกว่าต้องอยู่แถวบนนะ คือมันเราก็เอามาลงล่างได้นะครับ เพื่อแบบเราจะได้ตีหลายรอบนะ ครับ แล้วก็เนี่ยความสามารถปุ๊บเมื่อไอเมื่อ วาเคลอนตีปุ๊บความสามารถทำงานทันที rest ไอสองตัวนี้ แล้ว stand stand มันมา stand เสร็จปุ๊บ ลบห้าได้ก็คือเราตีแบบ pure ๆไปเลย เหมือนเหมือน rear guard อะเป็น rear guard เลยแค่นั้นแหละ โจมตีไปเลย pure ๆนะครับ อืม เนี่ยมันจะดีมันเนี่ยมันมันเป็นตัวหลักเพราะอย่างนี้แหละนะครับผมก็ ก็ดีอ่ะดีเลยดีเลยแหละไม่ว่าดีไม่ไม่ไม่ว่าก็ดีนะคือแบบดีเลยแหละนะ ครับ แหมใส่มาสี่ ใส่มาสี่เนาะใครใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะเพราะ เด็กต่างจังหวัดก็อาจจะพูด เด็กอีสานเนาะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะแล้วก็มา การ์ดต่อต่อไปนะ เอ่อ มังกรสวรรค์กัมปนาทเอสเอสเอสไทออสดากอนนะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมัน มันต้องซื้อของไอเนี้ยไอที่ว่าชุดอะไรนะ ที่มันมีนุนุบาที่เป็นนุบาด้วยอ่ะเออผมผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ย ตอนแรกก็เล่นเป็นเป็นตัวหลักนะ <laughs> เพราะว่ามันมันหากิฟง่ายด้วยหนึ่งเลยมันหากิฟกิฟง่ายเพราะว่าความสามารถ ไอความสามารถข้างมันมีอยู่สามความสามารถเนาะไอความความสามารถที่มันเปิดแดนดาอะไรเนี่ยผมจะไม่อ่านนะเพราะว่า มันก็เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนนะไอตัวไอตัวเนี้ยจะไม่เหมือนนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้เลยแล้วกันเนาะเอ่อความสามารถคอนนะครับ van ถ้า van ของคุณมี Force Marker ห้าใบ หรือมากกว่าแถวหลัง กลางของคุณจะกลายเป็นแดนดารานะครับ ก็ เปิดแดนดารานะไม่ไม่ไม่ชั่วคราวนะอุ้ย ไม่ไม่ชั่วคราวนะไม่ความสามารถไม่ชั่วคราวนะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ความสามารถดิไอ้ แดนดาราไม่ชั่วคราวนะมันอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ เปิดแดนดาราได้ตลอดเลยไม่เหมือนในตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยผมว่าชั่วคราวแหละแต่ผมไม่แน่ใจนะ มันน่าจะชั่วคราวเพราะมันบอกว่าจนจบ turn นะ นะครับแล้วก็ความสามารถอันที่สองเนี่ยอันที่สองเนี่ยความสามารถในเนี้ยที่ผมว่ามันเป็นตัวหลักได้เพราะว่า มันหา force ได้ง่ายนะคือความสามารถคือ ความสามารถที่มันใช้ได้ได้ใน turn เรานะก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่งเพิ่งดูโอเค หมูตั้งนาน <laughs> เออแต่แป๊บนึงนะครับ อ่าอ่ะ ความสามารถก็คือ เอ่อ ความสามารถที่ใช้ได้ได้ใน turn เรา ช่อง van และใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ counter blast หนึ่งได้รับ Imaginary Imaginary Gift Force หนึ่งใบนะครับ เอาไปช่อง van นะครับผมก็ <coughs> ก็ดีอ่ะ ไม่ไม่ใช่ก็ดีอ่ะเออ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 ใช้ใช้คำว่าก็ดีก็ได้นะเพราะว่าถ้าไอ้นี่ยังไม่ออกอ่ะมันคือจะดีมากนะ คือมันแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเหมือนเหมือนกันเลย ใช้ใช้ใน turn เราช่อง van แล้วก็ใช้ได้ turn ละครั้งนะ ถ้าบนแดนดาราของคุณมี unit อยู่ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งครับก็ หาของนะ ไม่ยากครับ ไม่ยากเลยนะเล่นง่ายมาก มาตัวต่อไปเนาะ ตัวต่อไปก็ ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ตัวหลักอยู่แล้ว <laughs> ตัวหลักตอนเริ่มภาคเลยเนาะเอ่ออะไรเทพ เทพสวรรค์ประกายยูเรนัสนะครับ เอาง่ายยูยูเรนัสล่างหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับผมความสามารถ con นะครับ ช่อง van ถ้า van ของคุณมี Force Marker ห้าใบ หรือมากกว่า แถวหลังช่องกลางของคุณจะกลายเป็น แดนดารานะครับ ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยเนี่ย เรียกเรียกแดนดาราไอ ไอเปิดเปิดแดนดาราได้นะ นะครับผม แล้วก็แดนดาราก็ไม่หายนะ นะครับ แล้วก็ความสามารถที่สอง auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast สอง ได้รับหนึ่ง Imaginary Gift ไปลงช่อง van ก็คือ soul สองไอ soul blast สองนะแล้วก็ได้หนึ่ง gift นะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าก่อนที่ไอเนี่ยจะออกมาเนี่ย ก่อนที่ไอยูเรนัสร่างสองจะออกมาเนี่ยไอเนี่ยมันดีมากนะครับ จากที่ผมเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวคนเดียวคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวนะ เล่นคนเดียวจนรู้เหลี่ยมตัวเองนะครับ <laughs> นะว่าไอตัวเนี้ยมันเก่งมาก มันมันไม่เชิงว่าเก่งมากหรอก มันแบบ มันปั๊ม gift ได้เรื่อยๆอ่ะ แบบ ไม่ไม่ใช่ว่าเรื่อยๆแบบได้ทุก turn นะ turn ละหนึ่งใบนะ นะครับ ก็เนี่ย อีกแล้วนะมันเหลือมันเหลือนี่หว่าเออ แล้วก็เอาเนี่ย วาคิเลออนนะ เทพยักษ์แห่งแดนไกลวาคิเลออน นะครับ เนี่ยเกรดห้านะใส่สีเลยโอ้โหผมบอกเลย สองสี่หกแปดสิบ สองโอ้สิบสิบสี่ใบอะเกรดห้ากับเกรดสามอะรวมๆสิบสี่ใบนะ แต่ว่ามันได้เล่นอยู่แล้วแหละนะครับ เอ่อความสามารถของเทพยักษ์แห่งแดนไกลวาคิเลออนนะ text con นะ unit นี้ไม่สามารถ ride ได้ก็คือก็ ride ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะ <laughs> เออ มันบอก ถ้าถ้ามันไม่มี text con บอกมันก็สามารถลงได้ แต่ก็ลงไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า van ถ้า van เราไม่ไม่เกรด สูงกว่าหรือเท่ากับ ไอ้การ์ดใบเนี้ยมันก็โอ้ยมันก็จะไม่สามารถ ride ได้เนาะแต่เขาบอกมันมีเทคบอกเลยเนาะไอ้ text con บอกเลยนะว่าไม่สามารถ ride ได้นะครับ ก็แล้วก็ความสามารถที่สอง auto เมื่อ unit นี้อยู่ บน circle อื่นที่ไม่ใช่แดนดารา retire unit นี้ ถ้าไม่สามารถ retire ได้ unit นำ unit นี้ออกจากเกมครับ ใครจะทำอ่ะ <laughs> ใครจะทำวะ <laughs> ถามจริงใครจะทำวะ หรือว่ามันหรือว่ามันมีการ์ดที่ทำอย่างนี้ได้นะ ผมก็ไม่รู้อ่ะเออแต่ไม่ไม่ไม่น่าทำดีกว่าว่านะเออแล้วก็ความสามารถอีกความสามารถหนึ่ง auto ช่อง rear เออมันเป็น rear อ๋อเออมันเป็น rear อยู่นี่หว่าแต่ว่า อันนี้เนาะเออ เออช่างมันเถอะครับ ความสามารถ auto rear เมื่อลงสนามจากบนมือดูการ์ดห้าใบใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ก็คือหาห้าเปิดเปิดห้าบนกองการ์ดอะ และนำหนึ่งใบไป สู่ศาลไอไป drop zone แล้วก็ได้ drive check ตามจำนวนเกรดที่เอาทิ้ง ไปใน drop zone นะ ก็คือถ้าทิ้งเกรดห้าก็คือได้ drive ห้ารอบนะ ก็คือโอ้ ดีมาก แบบแต่แต่ว่าแต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าแบบ deck เราการ์ดเหลือน้อย ผมไม่แนะนำให้ทิ้งเกรดห้านะ <laughs> เพราะว่ามันแบบโอ้โหแบบถ้าถ้าคิดว่าเราจะปิดเกมได้เราก็ใช้ไปเลยนะ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าทิ้งเกรดห้าเลยนะ เพราะว่ามันมันกินการ์ดมาก ซึ่งกินโคตรกินการ์ดนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจัดก่อนแป๊บนึงนะครับ ซึ่ง deck เนี่ย ซึ่งถ้าเราถ้าเราซื้อชุดนี้มานะ ไอ้ วี บี ที วี บี ที หนึ่งสามเนี่ย ใช่ป่าวะ เออ น่าจะ วี บี ที นั่นแหละ ถ้าเราซื้อ วี บี ที หนึ่งสามมาเนี่ย เราจะได้ของ Angel Fighter ที่แบบเป็น deck หนึ่งแล้ว แล้วก็เกียร์ ไอโคโนไทเกอร์อะไอที่มันเป็นเกียร์โคนิเคิลอะ เออ เกียร์โคนิเคิลหรือเกียร์โคโนไทเกอร์วะ เออ เออ เรียกอะไรก็ได้ ขอเป็นเกียร์แล้วกันเนาะ เออ เกียร์ เกียร์ไทเกอร์ ผมขอเรียกเกียร์ไทเกอร์นะ เกียร์ ถ้า ถ้าเป็นเกียร์ไทเกอร์เนี่ยมันก็จะเป็น deck นะครับ แต่ถ้าเราซื้อ แต่ถ้าของไอเนี่ย มันจะไม่เป็น deck นะ มันจะเป็นของเสริมทันที ซึ่งผมแนะนำเลยนะ ให้ซื้อของอันเนี้ย ถ้าให้ซื้อ ให้ซื้อของอันนี้เลย ซื้อของ วี บี ที วี บี ที หนึ่งสาม นะ ให้ซื้อเลยนะ ของไอเนี้ย ที่มันได้ตัวเนี้ย เอาง่ายๆ ถ้า ถ้ามันได้ตัวเนี้ย คือซื้อเลยนะครับ แล้วก็ซื้อที่แบบเป็น deck อ่า ร้อยห้าสิบ มั้งถ้าจะไม่ผิด น่าจะร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ หรือร้อยห้าสิบสี่นี่แหละ เอ้ย ร้อยห้าสิบ หรือร้อยสี่สิบห้าเนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูราคานะครับ ผมซื้อมาเลย นะ <laughs> ครับ แล้วก็มาอันนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อของ วี บี ที หนึ่งสาม แล้วก็ที่แบบเป็น deck ของมันนะครับ สองกล่องนะ ก็จะรวมๆประมาณ อู้ พันหนึ่งพอดีเลยว่ะ โอ้โห ก็ ก็ ก็ไม่ ไม่เชิงว่าพันหนึ่งหรอกนะ ก็เราซื้อแบบแยกมาก็ได้ เออ แยก ถ้า ถ้าเราซื้อแบบแยกมันก็จะประมาณ ถ้าเห็นในร้านทั่วๆไปก็จะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึงสามร้อยนะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ราคามัน ก็ ก็แล้วแต่เรานะ ถ้าจะซื้อแยกก็ซื้อแยกได้ แล้วก็ซื้อ deck มันมาด้วยนะ ไม่ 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 ไม่ใช่ว่าจะซื้อแยกมันมาแล้วจะเล่นได้เลยนะ ต้องซื้อ deck มันมาด้วยเนาะ deck ก็แนะนำว่าซื้อสองกล่องนะครับ เพราะซื้อสองกล่องพอดีเลย เก่งเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำไมผมถึงไม่แนะนำไอ้ที่มันให้ตัวนี้มานะ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ความสามารถของไอ้เนี่ย มันบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเล็ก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 เดี๋ยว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  เนี่ยความสามารถของไอ้นี่เนาะ นี่มันบอกว่า เลส ผู้ขับขานแดนดาราของคุณสองใบ ซึ่งมันไม่ได้บอกว่า เป็น มันไม่ได้บอกว่า มันไม่ได้จำกัด มันไม่ได้บอกชื่อเนาะ มันบอกแค่เผ่า เนาะ เออ เราก็ไม่ต้องจำเป็นก็ได้ เราซื้อแค่ วี บี ที หนึ่งสาม กับที่เป็นเด็กของมันละสองกล่อง แค่นั้นเอง ไม่ก็ก็ไม่ไม่ไม่ก็ก็ซื้อแบบ กล่องเด็กมันมาสองแล้วก็แบบแยกหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับ ผมก็เนี่ย ผมก็มีอะไรแนะนำสาระก็แค่นี้แล้วเนาะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ ซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อได้แบบซื้อเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อเลยเราต้องคิดด้วยนะว่า โอ้ยว่าจะอะไรจะคุ้มนะครับ ก็ไม่ไม่น่าจะมีเลยนะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำของเกียร์กับ Angel Fighter ต่อเลยนะ ก็ไม่มี อะไรละครับ ก็ ใครชอบก็กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ซึ่งเป็นช่องที่แบบทำพอกลางๆเฉยๆนะครับ <laughs> ซึ่งก็ มีแค่นี้แหละครับ ก็บาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ